ท่านผู้ชมคะเรากำลังคุยกันอยู่ถึงเรื่องของการส่งออกอาหารไทยไปยังทั่วโลกนะคะคุยกับท่านผู้อำนวยการสถาบันอาหารนะคะท่านผอ.ยงวุฒินะคะซึ่งท่านก็บอกว่าตลาดญี่ปุ่นเป็นตลาดใหญ่มีความสำคัญและมีความต้องการสินค้าไทยอีกเป็นจำนวนมากนะคะทั้งเรื่องของอาหารพืชผักผลไม้นะคะส่วนตลาดอื่นๆอย่างตลาดยุโรปตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไรบ้างนะคะกลับมาคุยกันต่อกับผอ.ยงวุฒิค่ะท่านผอ.คะญี่ปุ่นเรารู้กันแล้วว่าเขาสำคัญเขามีความต้องการสูงอเมริกายุโรปเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดที่เราส่งออกไปคือในเอเชียสักหกสิบ ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เข้าไปละในของเอเชียใหญ่มากนะครับ
ญี่ปุ่นเป็นสัดส่วน สิบสามเปอร์เซ็นต์ของการ
ครับ ของ หนึ่งร้อยเลย
ส่งออกทั้งหมด
ใช่ครับ
ของประเทศไทยที่ส่งออกไปทั่วโลก
ใช่ครับ
อเมริกายุโรปล่ะคะ
อเมริกาก็ใกล้เคียงกันครับ ก็คืออเมริกาก็อยู่ประมาณสัก สิบสอง กว่านะครับ ยุโรปก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด กว่านะครับ แต่ถ้าถ้าเทียบนะครับ คือเมื่อกี้บอกยุโรปกี่ประเทศครับ แต่ญี่ปุ่นประเทศเดียวนะครับ อเมริกาใหญ่ขนาดไหนครับ นะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงกับญี่ปุ่น
คือการส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นมูลค่าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ
แต่ว่าญี่ปุ่นนี่คือประเทศเดียวที่เขามีการบริโภคมาก
ใช่ครับ
แต่ยุโรปกับอเมริกาประเทศใหญ่ว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ และระยะทางนี่มันไกลกว่า ความสดเอ่ยอะไรเอ่ยหรือประเภทของอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เช่นว่าถ้าต้องใช้เวลาเดินทางนาน อาจจะต้องไปเน้นขายสินค้าแปรรูปนะครับ หรือพวกแช่แข็ง
ค่ะ
นะครับมากกว่า แต่ถ้าญี่ปุ่นระยะทางมันใกล้กว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งของสดได้อีกนะครับ นั้นตลาดก็เปิดกว้างมากขึ้น
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย การส่งออกภาพรวมในอุตสาหกรรมอาหาร
ครับ
ภาพรวมปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
มูลค่านะครับอาจจะลดลงนะครับ คาดว่าก็ปีที่แล้วประมาณ เก้าแสนสามหมื่น ที่ประมาณ
เก้าแสนสามหมื่นล้านบาท
หมื่นล้านใช่ครับ แต่ปีนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าแสน นะครับ คือมูลค่ามันก็ลดลงไปบ้าง แต่คำว่าลดเนี่ยหมายความว่ายังไง คือในเรื่องของ ปริมาณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากนัก
ค่ะ
แต่เมื่อเทียบกับตัวเงินแล้วมันมีเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งราคาสินค้ามีตกต่ำบ้างในบางรายการ อันที่สองจำนวนนะครับก็อาจจะมีผลนิดหน่อย ถามว่ามันก็ลดไม่มากนะครับ ก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะซึ่งในหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยการส่งออกปี ห้าแปด เนี่ยก็ชะลอตัวลงไปบ้างเหมือนกัน
ใช่ครับ ผมว่ามันก็เป็น
เป็นทิศทาง
ทิศทางของมันเองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ ก็ประเทศอื่นๆก็เป็น
ท่านผอ.คะมีอะไรจะแนะนำผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมอาหารไม่ว่าจะส่งออกไปยังยุโรปอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นก็ตาม
ท่านจะต้องไปปรับปรุงนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความต้องการหรือเทรนด์ของสินค้านะครับ วันนี้เนี่ยเราเคยขายแต่อย่างนี้อยู่ บางทีเขาอาจจะต้องการอะไรที่เพิ่มเติมจากไอ้ตัวเดิมของท่านเนี่ยเป็นของที่เปลี่ยนไปอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ได้ไปเปลี่ยนมากนักนะครับ ท่านก็ต้องติดตามเทรนด์พวกนี้ หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยน สินค้าเป็นอีกประเภทหนึ่งเลยก็ได้นะครับนั่นท่านท่านก็ต้องดูอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
นะครับในการยืดอายุอาหารนะครับไอ้ shelf life หรือว่าอายุอาหารที่บรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราได้ไปดูอย่างที่ของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า emergency corner ขายสินค้าที่เกิด จากเรื่องภัยพิบัติธรรมชาตินะครับบางครั้งเนี่ยหน่วยงานต่างๆที่จะสนับสนุนเรื่องของอาหารพวกนี้ไปให้พวกประสบเหตุหรือประสบภัยเนี่ยทานเนี่ยมันไม่ค่อยทันวันนี้แต่ละบ้านต้องช่วยตัวเองก็คือต้องซื้อกักตุนเอาไว้นิดหนึ่งแต่อยู่ในระดับพอเหมาะนะครับไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ถ้าเกิดภัยพิบัติแน่นอนมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่เขาจะทยอยส่งจากในประเทศเขาเองหรือต่างประเทศส่งมาช่วยก็ตามท่านทราบนะครับว่า
ค่ะ
บางอย่างสามารถเก็บได้สิบห้าปี
อืมอะไรเก็บได้สิบห้าปี
เยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะครับอยู่ในแพคเกจจิ้งที่ดีแล้วก็ในกระป๋องก็มีนะครับหรือสตูอาหารนะครับแกงเกิงอะไรเนี่ยพวกพวกนี้ตั้งแต่สิบถึงสิบห้าปี
แสดงว่าอาหารประเภท emergency แบบนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องมี shelf life ที่ยาว
ยาวใช่ครับ
เผื่อฉุกเฉินเขาจะได้ใช้ใช้ได้นาน
ใช่ครับใช่ครับคือบางทีก็เก็บทิ้งไว้ในบ้านอ่ะ ช่วง สองสาม ปีไม่มีเรื่องเลย
ก็ไม่ต้องใช้
นะครับ ไม่ต้องใช้เลยครับคือไม่ต้องไปซื้อเติมบางคนเนี่ยเราต้องไปซื้อว่าถ้าเป็นแบบปกตินะครับไปทิ้งไว้สักพักนึงต้องรีบมาทานละแล้วก็ไปซื้อของใหม่มาใส่ใช่ไหมครับซึ่งบางทีตัวเองก็ไม่อยากละเพราะว่ามันเป็นของกระป๋องอะ
ค่ะ อื
<laughs> นะครับมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีรสชาติมาก
ม ค่ะ
นะครับมันเป็นการเรื่องของประทังชีวิต
นี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง
ใช่ครับใช่
อืม
อันนี้ที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ shelf life หรืออายุนะครับในการของในบรรจุภัณฑ์เนี่ยขอให้ท่านไปทบทวนดูเทคนิคซะนะครับว่าจะทำได้ยังไง ของประเทศไทยแล้วก็มีหน่วยงานทางด้านวิจัยหน่วยงานบรรจุภัณฑ์นะครับของสภาอุตสาหกรรมก็ให้คำแนะนำชี้แนะได้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับอยาก
ค่ะแต่วันนี้สิ่งที่น่ายินดีก็คือว่าสถาบันอาหารเนี่ยก็มีฐานะเป็นตัวแทนของ เจ ซี ซี ยู ในการช่วยตรวจในการเข้าไปตรวจโรงงานตรวจอาหารของผู้ประกอบการไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะส่งออกไปยัง เจ ซี ซี ยู ที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับที่ไปขายใน Co-op Store ของเขา
เริ่มเมื่อไหร่คะที่เราจะเป็นตัวแทนตรงนี้
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับคือไปเที่ยวนี้พอ assurance แล้วก็เอาตัวอย่างที่เราไป sample ตรวจให้เขาดูให้รายงานผลเขาพอใจเขาก็สตาร์ทละ นะครับวันนี้
ค่ะ
kick off เรียบร้อย
ค่ะก็ถือว่าเป็นหน้าตาประเทศไทยด้วยนะคะท่านผู้ชมคะแต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือว่าคุณภาพสินค้าคุณภาพอาหารของผู้ประกอบการไทยนะคะที่จะส่งออกไปต้องได้มาตรฐานเป็นที่เชื่อถือได้นะคะตรวจสอบผ่านแล้วแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศผู้ซื้อ
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็เราก็คงจะขยายไปอย่างเช่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับตาม continent ต่างๆหรือในยุโรปนะครับซึ่งอาจจะมีลักษณะคล้ายๆประเภทนี้
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยก็ถูกตรวจโดยทางเขานะครับแล้วก็ก็มาตรฐานของทางเราเนี่ยแน่นอนก็เป็น international standard หมายถึงว่าที่ lab ต่างๆที่ตรวจอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าเราสามารถขยับไปได้เหมือนกับทำกับ เจ ซี ซี ยู เนี่ยมันจะช่วยลดระยะเวลาช่วยความง่ายของผู้ประกอบการ
คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการไทย
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะตรวจโดยเขาหรือว่าตรวจโดยเราก็คือสถาบันอาหารเนี่ยความเข้มมาตรฐานเดียวกัน
ใช่ครับ
เพียงแค่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการไทยในการส่งออกนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้สำคัญท่านเองที่เป็นผู้ผลิตสินค้าผลิตอาหารป้อนโลกนะคะตรงนี้แหละค่ะคุณภาพก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นหน้าตาของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะยินดีด้วยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะผู้อำนวยการสถาบันอาหารและดิฉันสร้อยฟ้าลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ